ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by อันโทนี่สไตล์ประจำวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้อะไรยังไงนักเตะสองรายแรกในขุมกำลัง ยี่สิบสาม แข้งทีมชาติไทยชี้ชะตาเติร์กเมนิสถานนะโดยความเคลื่อนไหวก่อนที่แอนโทนีฮัดสันเตรียมที่จะนำทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่ลงสนามเกมสำคัญพบกับทีมชาติเติร์กเมนิสถานทีมอันดับที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ของโลกศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด นัดสุดท้ายรอบคัดเลือกกรุ๊ปดีโปรแกรมการแข่งขันจะมีขึ้นในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมเวลา สิบนาฬิกาณ สนามราชมังคลากีฬาสถานโดยสถานการณ์ของทัพช้างศึกจำเป็นจะต้องคว้าชัยชนะในครั้งนี้เท่านั้นเพื่อโอกาสในการผ่านเข้าไปสู่รอบสุดท้ายซึ่งจะคัดเลือกเพียงแค่แชมป์กลุ่มไปแข่งขันรายการรอบสุดท้ายที่ประเทศซาอุดิอาระเบียล่าสุดนั้นมีการเปิดเผยภาพสองนักเตะระดับท็อปของเมืองไทยขณะที่สวมเสื้อทีมชาติไทยกำลังที่เตรียมจะเข้าร่วมงานอีเวนต์คาดการณ์กันว่าสองคนนี้จะเป็นคีย์แมนสำคัญใน ยี่สิบสาม ขุนพลของทีมชาติไทยชุดใหญ่ภายใต้การนำทัพของแอนโทนีฮัสสันแมตช์ชี้ชะตาดวลกับเติร์กเมนิสถานในครั้งนี้อย่างแน่นอนงานนี้ก็ประกอบไปด้วยสุวนัทเหมือนตาดาวรุ่งฟอร์มร้อนแรงจากบุรีรัมย์ และก็ธีราทรบุญมาทันแบ็กซ้ายประสบการณ์สูงดีกรีแชมป์เจลีกจากญี่ปุ่นโดยการรายงานข่าวนะว่าระบุว่านักเตะทั้งสองคนนั้นถูกเผยภาพขณะเตรียมเข้าร่วมงานอีเวนต์ก่อนจะเข้าแคมป์เก็บตัวร่วมกับทีมชาติไทยเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับเกมตัดสินชะตากับทางด้านของเติร์กเมนิสถานซึ่งถือว่าเป็นแมตช์สำคัญทัพช้างศึกและจำเป็นต้องเก็บชัยชนะสถานเดียวเท่านั้นเพื่อจะชิงตั๋วไปเล่นรอบสุดท้ายเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียในครั้งนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์ทางด้านของทางฝั่งนักเตะสองรายของทางด้านของฝั่งทีมชาติไทยมาแล้วในครั้งนี้กันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงโด่งดังทั่วอาเซียนช็อตที่แข้งลีกไทยลีลาสกิลเหนือชั้นห้าดาวจังหวะสุดท้ายเนี่ยหน้าปากประตูหลอกยิงจนคนดูนั้นอึ้งทั้งสนามเรียกว่างานนี้หลอกยิงแบบดิจิตอลนะฮะเมื่อเกิดเหตุการณ์ฮือฮาในศึกไทยลีกสองเมื่อวรวุฒิน้อยศรีนักเตะของเชียงใหม่ยูไนเต็ดโชว์สกิลขั้นเทพกระชากบอลไปเลี้ยงหลบผู้รักษาประตูจนเหลือเพียงแค่ประตูโล่งๆแต่ทว่าจังหวะสุดท้ายไม่รู้นะว่าเจ้าตัวนั้นจะหลอกยิงอีกช็อตหรือไม่ปรากฏว่ายิงไปออกไปอย่างน่าเหลือเชื่อทำเอาแฟนบอลถึงกับงงทั้งสนามกลายเป็นคลิปไวรัลที่ได้รับความสนใจอย่างมากในโลกโซเชียลมีเดียก็เป็นแต่ว่างานนี้นะผมน้องเขาคนนี้ดูแล้วอนาคตไกลแบบดิจิตอลเลยนะฮะต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อนเลยแอนดรอส ทาวเซนเปิดใจทึ่งสิ่งที่แฟนบอลไทยทำเมื่อทีมแพ้ไปศูนย์ต่อแปดโดยกันนี้แอนดรอส ทาวเซนนักรุกประสบการณ์สูงดีกรีทีมชาติอังกฤษและแข้งพรีเมียร์ลีกอังกฤษซึ่งปัจจุบันรับบทกัปตันทีมพลังการ เอฟ ซี ศึกไทยลีกออกมาเปิดใจถึงประสบการณ์ที่ทำให้เขารู้สึกประหลาดใจและก็ซาบซึ้งใจอย่างมากในความเป็นแฟนบอลฟุตบอลไทยที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเมื่อทีมรักพ่ายแพ้การท่าเรือ เอฟ ซี แบบหมดรูปไปศูนย์ต่อแปดแต่กลับได้รับเสียงปรบมือจากแฟนบอลอย่างไม่น่าจะเชื่อเลยก็ว่าได้ดาวเตะชาวอังกฤษรายนี้เปิดเผยบทสัมภาษณ์กับทางด้านของ Southeast Asia Footballer ครับบอกว่าบรรยากาศหลังเกมดังกล่าวแตกต่างจากสิ่งที่เขาเคยพบเจอในอังกฤษโดยสิ้นเชิงผมไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนจากที่อังกฤษเลยการขอบคุณแฟนบอลทั้งสองทีมเราขอบคุณแฟนบอลขอบคุณมานั่งสำรองโค้ชและก็สตาฟแม้ผลเกมการแข่งขันจะออกมาเป็นอย่างย่อยยับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังเสียงนกหวีดสุดท้ายกลับสร้างความประทับใจให้กับเจ้าตัวเป็นอย่างมากทั้งที่เราแพ้ท่าเรือไปศูนย์ต่อแปดแฟนบอลยังปรบมือให้กับเราตอนเดินออกทาวเส้นยอมรับนะว่าเขาเองก็รู้สึกผิดหวังกับฟอร์มของทีมและคาดหวังปฏิกิริยาอีกแบบหนึ่งจากกองเชียร์ทว่าภาพที่เกิดขึ้นกลับตรงกันข้ามซะอย่างนั้นผมเนี่ยรู้สึกอายนะแบบโยนอะไรใส่ผมก็ได้โห่ใส่ก็ได้หรือว่าด่าผมแบบว่าเล่นห่วยแตกก็ได้แต่ไม่เลยครับแฟนบอลที่นี่สุดยอดมากพวกเขาอดทนมากเข้าใจนักเตะมากนอกจากบรรยากาศในสนามแล้วแข้งใบเก๋ายังกล่าวถึงความอบอุ่นที่ได้รับจากแฟนบอลไทยในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นเดินทางไปแข่งขันที่ใดก็ตามแฟนบอลโดยรวมไม่ว่าจะผมไปที่ไหนจะมีคนเอามะพร้าวมาให้ผมเยอะๆหรือว่าขนมไทยภาพวาดรูปถ่ายหรือของที่พิมพ์มาจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งติดมือเสมอผมเนี่ยประทับใจไม่รู้จะขอบคุณพวกเขาอย่างไรให้เพียงพอต่อการต้อนรับที่เกิดขึ้นในครั้งนี้คำพูดของกัปตันพลังการ เอฟ ซี ก็สะท้อนถึงภาพวัฒนธรรมการเชียร์ฟุตบอลแบบไทยที่เน้นการให้กำลังใจและก็ยืนเคียงข้างทีมแม้ในวันที่ผลเกมการแข่งขันไม่เป็นใจซึ่งก็กลายเป็นประสบการณ์ที่เจ้าตัวนั้นยอมรับเลยนะว่าไม่เคยพบเจอมาก่อนตลอดเส้นทางอาชีพการค้าแข้งในยุโรปในครั้งนี้เลยก็ว่าได้เรียกว่างานนี้ไม่เคยเจอนะฮะมาเจอที่ประเทศไทยเป็นที่แรกของเขาเลยก็ว่าได้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเมื่องานนี้ทางด้านของฟังด่วนเลยนะรองประกาศเดือดแน่นอนหมอนทองวิทยาถูกจับร่วมกลุ่มทีมท็อปของประเทศศึกมาดามคัพสองพันยี่สิบห้าเรียกว่างานนี้รอบประเทศเดือดอย่างแน่นอนเมื่ออัสสัมชัญศรีราชาแชมป์เก่าร่วมกลุ่มกีฬานครปฐมและก็หมอนทองชนสวนกุหลาบมาดามคัพสองพัน ยี่สิบห้า โดยการแข่งขันฟุตบอลเยาวชน เจ็ด คนที่เมืองไทยมาดามคัพ สองพันยี่สิบห้า เข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายแล้ว ล่าสุดมีการจับฉลากรอบแบ่งกลุ่มรอบประเทศจำนวน ยี่สิบสี่ ทีม ออกมาเป็นที่เรียบร้อย ภายใต้รูปแบบการแข่งขันทั้งหมด หก กลุ่ม กลุ่มละ สี่ ทีม นำทีมแชมป์กลุ่มทั้ง หก กลุ่ม และก็ทีมอันดับที่สอง ผลงานดีที่สุด สอง ทีมผ่านเข้าไปสู่รอบ แปด ทีมสุดท้าย ศึกครั้งนี้ต่อไป โดยฟุตบอลเยาวชนรายการเมืองไทยมาดามคัพจัดขึ้นต่อเนื่องเป็นครั้งที่สี่ ติดต่อกันภายใต้การสนับสนุนของมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัด โดยการแข่งขันในครั้งนี้มีถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ทีม ที่ผ่านการคัดเลือกเข้าร่วมชิงชัยแบ่งเป็น สิบ โซน กระทั่งล่าสุดได้ตัวแทนจากทั้ง สิบ โซน รวมแล้ว ยี่สิบสี่ ทีม เข้าสู่การแข่งขันในรอบชิงแชมป์ประเทศเป็นที่เรียบร้อย ผลการแข่งขันการจับสลากบินต่อไปนี้ กรุ๊ป เอ โรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชา โรงเรียนทหารอากาศ อนุสรณ์ โรงเรียนกีฬาเทศบาลนครปฐม โรงเรียนเบญจมราชูทิศ นครศรีธรรมราช ส่วนกรุ๊ป บี ก็จะเป็นโรงเรียนดารุณาราชบุรี โรงเรียนคำเจริญวิทยาคม สมาคมกีฬาจังหวัดนราธิวาส และก็โรงเรียนวิเชียรกลิ่นสุคนอุปถัมภ์ กรุ๊ป ซี จะเป็นโรงเรียนสามโคก อบจ.ปทุม โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย จิรประวัติ โรงเรียนหมอนทองวิทยา โรงเรียนนวมินทราชูทิศ บดินทร์เดชา กรุ๊ป ดี ก็จะเป็นโรงเรียนบ้านคลองมือไซ โรงเรียนราชวินิตบางแก้ว โรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่น สมาคมกีฬาจังหวัดหนองบัวลำพูน กรุ๊ป อี ก็จะเป็นโรงเรียนธรรมสาธิต โรงเรียนเทพศิรินทร์เชียงใหม่ โรงเรียนกีฬาจังหวัดยะลา และก็โรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยจังหวัดกระบี่ กรุ๊ป เอฟ จะเป็นโรงเรียนวัดสุทธิวนาราม โรงเรียนกีฬานครสวรรค์ โรงเรียนประสาทวิทยาคาร และก็โรงเรียนราชสีมาวิทยาลัย โดยการแข่งขันรอบแบ่งกลุ่มในรอบประเทศนั้นจะถึงรอบรองชนะเลิศนั้น จะแข่งขันระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ กุมภาพันธ์ที่สนามฟุตบอลศูนย์พัฒนาศักยภาพการกีฬาฟุตบอลทางด้านของมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี จากนั้นรอบชิงชนะเลิศจะแข่งขันในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สนามแพทสเตเดียมของสนาม สโมสรการท่าเรือ เอฟ ซี ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ ปัจจุบันเมืองไทยมาดามคัพถือเป็นฟุตบอลเยาวชน เจ็ด คน ระดับโรงเรียนที่มีเงินรางวัลรวมแล้วสูงสุดในประเทศไทยมากกว่า หนึ่ง ล้านบาท พร้อมกับคัดเลือกผู้เล่นทรงคุณค่า หรือว่า เอ็ม วี พี เซ็นสัญญากับสโมสรการท่าเรือ เอฟ ซี และก็ไปฝึกฟุตบอลกับสโมสรอวิสฟาฟุกุโอกะ ศึกเจลีกหนึ่งที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นเวลา สอง สัปดาห์ รวมถึงให้สิทธิทีมอันดับที่ หนึ่ง และก็ สาม โควต้าจำนวนทีมละ ห้า คน เดินทางไปชมเกมการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบหก รอบสุดท้าย รุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีในเกมที่ทีมชาติไทย ลงทำการแข่งขันที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย แบบที่ไม่มีค่าใช้จ่ายในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วย เงินรางวัลแบ่งเป็นทีมชนะเลิศทุนการศึกษา สามแสน บาท พร้อมถ้วยรางวัล ทีมรองชนะเลิศนะครับผมทุนการศึกษาจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ทีมอันดับสามทุนการศึกษาจำนวน หนึ่งแสน บาท และก็ทีมรองชนะเลิศอันดับที่สี่นะฮะก็คือทุนการศึกษาจำนวน ห้าหมื่น บาท ดาวซันโวสูงสุดประจำการแข่งขัน ทุนการศึกษา หนึ่งหมื่น บาท ผู้เล่นทรงคุณค่าประจำการแข่งขัน ทุนการศึกษา หนึ่งหมื่น บาท และก็หัวหน้าผู้ฝึกสอนยอดเยี่ยม สามหมื่น บาท ทีมแฟร์เพย์ หนึ่งหมื่น บาท และก็เงินสนับสนุนทีมที่เข้ารอบสุดท้ายจำนวน ยี่สิบสี่ ทีม ทีมละ หนึ่งหมื่น บาทในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by Anthony Style ประจำวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ